ก็สวัสดีเพื่อนๆ Autofun ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมมาร่วมทริปกับทาง ISUZU นั่นเองครับ ครั้งนี้เป็น ISUZU Press Trip นั่นเองครับ ก็เดินทางกับ ISUZU MU-X แล้วก็ทาง ISUZU D-Max นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ เราเดินทางตั้งแต่เมื่อวานจาก ที่ฮานอยมาถึงที่ฮาลองนะครับ ระยะทางประมาณ 180 โล แต่ว่าต้องบอกว่าการเดินทางเมื่อวานเนี่ยผมนั่งหลังมาตลอดนะ ไม่ได้ขับเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ขับ ซึ่งคันนี้เลยครับ ด้านข้างผมนี่คือ ISUZU MU-X 2.2 DDi MaxForce นั่นเองครับ คันนี้มีความน่าสนใจคือเป็นรุ่น RS ที่เป็นรุ่นย่อยใหม่นั่นเองครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่บล็อกใหม่ 2.2 แล้วก็มากับตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ 8 speed REV Tronic นั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้จะได้มีโอกาสลองนะครับว่าการขับจากฮาลองไปที่ชายแดนจีนนะครับ ก็ระยะทางน่าจะสักประมาณ 130 หรือ 140 โลโดยประมาณ ได้ลองดูว่าเรื่องของการขับเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเกียร์ 8 speed ใหม่ ในการใช้งานจริงในการเดินทางเป็นยังไงด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความน่าสนใจของรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นย่อยใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือเป็นรุ่น RS แล้วก็มากับพิกัดใหม่ที่เป็น 2.2 ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับตัว 3.0 ที่เป็นขับ 2 RS ด้วยกันเนี่ยก็คือห่างกันอยู่ประมาณ 35,000 นั่นเองครับ แต่ว่าคุณได้ทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นล้อ 20 แบบนี้นะครับ ตัวดุมที่เป็นตัวสี lime green แบบนี้ การตกแต่งที่เป็น RS ไม่ว่าจะเป็นชิ้นด้านข้าง ด้านหน้าต่างๆ โลโก้ รวมถึงออปชันที่เป็นตัว ADAS Full Package ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในเช่นกันครับ ก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งด้วย RS ต่างๆ ตัวตะเข็บด้ายที่เป็นตัวสี lime green ต่างๆ ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เตรียมตัวเดินทางตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยประมาณ6โมง10 นาทีนะครับ ก็ซึ่งเวลาค่อนข้างมีจำกัด แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อเรื่องของการขับขี่ภายในตัวรถกันครับ เอาละตอนนี้ก็ผมขึ้นมาอยู่ บน ISUZU MU-X แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือเราจะเดินทางจาก ฮาลองไปแถวแถวชายแดนนะครับ ระยะทางวันนี้ก็น่าจะมีสัก 130 โลตีกลมๆไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้บนรถเนี่ยผมอยู่กับคุณเต้ยครับ คุณเต้ยจาก Car Today ใช่ไหมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ คุณเต้ยจาก Car Today นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วด้านหลังผมนี่จะมีพี่ต้นจิรศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งเพื่อนๆใน YouTube แน่นอนน่าจะคุ้นเคยหน้าตาพี่ต้นอยู่แล้วนะครับผมก็เป็น FC ครับผมนะก็วันนี้เดินทางด้วยกันครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
ก็เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็น ทางเขาเรียกว่าเป็นทางชนบทใช่ไหมครับแบบนี้นะก็ใช้ความเร็วอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับไฮไลท์ของคันนี้คือแน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่
ครับ ครับ
2.2 DDi MaxForce นะครับ
ครับ
นะตัวนี้ก็มีการปรับในส่วนของบล็อกเครื่องยนต์แล้วก็จะมีเรื่องของเกียร์ 8 speed ด้วย นะฮะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ผมได้ลองขับมาแล้ว แต่ว่าผมว่าขับออกจากตัวเมืองระยะทางมาจุดแวะพักเนี่ยสักประมาณ 40-50 โลนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นทางคุณเต้ยขับนะฮะก็ในมุมผมนะครับได้ลองขับสั้นๆเนี่ยจริงๆแล้วพวกเรื่องช่วงล่างอะไรเนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าเมื่อวานนะผมได้นั่งหลังนะครับแล้วก็รู้สึกว่าช่วงล่างอ่ะมันทำได้ soft กำลังดีนะผมว่ามันเหมาะกับรถครอบครัวที่เดินทางแล้วก็ ช่วงล่างที่มันไม่ได้สถานมากนั่งสบายๆผมนั่งหลับยาวเลยเมื่อวานซึ่งจริงๆเป็นทางพี่ต้นขับยาวมาเลยนะเมื่อวานน่าจะเกือบๆ180 โลพี่ต้นขับให้เรานั่งนะครับผมก็มีหลับมีอะไรด้วยสบายๆนะครับด้านหลังส่วนวันนี้เมื่อเช้าได้ขับมาระยะสักประมาณ 40-50 โลนะครับก็โอเคครับผมว่าอัตราเร่งเนี่ยในการใช้งานทั่วไปมันไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้นะครับของ ISUZU 2.2 ตัวนี้แล้วก็เรื่องของตัวเกียร์ที่ย่อยเป็น 8 speed เนี่ยก็ทำให้มันดู smooth ขึ้นด้วยนะครับส่วนอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้เลยถ้าดูจากหน้าจอนะครับที่ขับกันมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเลยนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะฮะถามคุณเต้ยบ้างครับ
ครับ
ซึ่งคุณเต้ยเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นกูรูในข้อมูลอาจจะมีข้อมูลลึกกว่าผมด้วยนะครับจริงๆแล้วช่วงล่างตัว MU-X ตัวนี้ครับมีการปรับใหม่ไหมครับคุณเต้ยตัวนี้
ก็จริงๆคือมีการปรับนะคือตั้งแต่ตอนที่เปิดตัว Next Peak มาใหม่ๆนะ
ครับ
คืออย่างที่ผมขับไปเชียงรายเป็นเครื่อง3,000แล้วมาเป็นจากคันนี้เนี่ย2.2ในตอนอยู่ที่เวียดนามเนี่ย
ครับผม
คือก็ปรับได้เรียกว่าคือนุ่มนวลขึ้น
อ่าฮะ
อาการเด้งอะไรต่างๆคือแทบจะไม่มีอะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับรุ่น Mu X ที่รุ่นก่อนก่อนจะ Next Peak เนี่ยก็คือแบบว่าอาจจะมีการอาการเด้งบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมฮึ
ครับผม
นะแล้วก็ในส่วนของเกียร์พอเป็น8 speed แล้วคุณเต้ยเป็นไงบ้างความรู้สึก
คือ <clears throat> พอเป็น8 speed คือ speed เยอะขึ้น
ครับ
จังหวะของไออัตราทดเนี่ยมันก็เริ่มแบบว่าเริ่มเยอะขึ้นนิดนึงนะครับก็แบบ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าคือการขับขี่เนี่ยแบบ เออมันดู smooth ขึ้นนะแล้วก็
อืม
การตัดต่อเกียร์เนี่ยแทบจะไม่เห็นไม่มีแบบว่าได้สังเกตว่าเอ้ยมีตัดต่อการทำงานเกียร์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วก็ทำงานร่วมกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้า
ใช่ครับใช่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 ครับก็คือ
นะตัวนี้ handling ดีไหมตัวนี้
ยิ่งดีขึ้นเลยดีขึ้นเลยคือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตอนที่สมัยที่เป็นไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ย
ดีขึ้น
จะหนักหน่อยนะครับหนักหน่อย
ครับ อืม
แล้วยิ่งไป120นิ้วด้วยมันก็เลยเกิดอาการนิดนึงต้องออกแรงกันนิดหน่อยแต่พอเป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยแบบเฮ้ยพอหลายโค้งขึ้นมาเนี่ยคือมันเบาขึ้นนะเบาจริงเบาจริงผู้หญิงขับได้นะขับได้จริง
ครับ อืม ครับผม อืมนะก็หลายๆอย่างเนอะช่วงล่างที่มันนุ่มนวลขึ้นพวงมาลัยที่มันดีขึ้นนะฮะตรงนี้แล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ทริปนี้ครับก็ได้ลองในส่วนของไม่เชิงได้ลองเนี่ยมันจะมีระบบการทำงานเกี่ยวกับตัว ADAS นะ
ใช่ครับ
ตัว ADAS เนี่ยผมมองแล้วค่อนข้างละเอียดนะในการที่เขาจะ detect ต่างๆนะ
ใช่ครับใช่ก็คือแบบไม่ว่าจะเรื่องของเตือนการชนด้านหน้าหรือว่าแบบว่าเตือนด้านหลังไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเผลอเหยียบคันเร่งไม่ตั้งใจแม้กระทั่งออกนอกเลนเนี่ยคือมันก็
ครับ
sensitive ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ทำงานได้ฉับไวนะครับ
โดยเฉพาะอย่างการที่เราขับมาในเวียดนามเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามอเตอร์ไซค์มันจะเยอะหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่
หลาย ๆ ครั้งตัว ADAS นี่ก็ detect ในส่วนของตัวมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างทางได้ชัดเจนนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย
คือจับทั้งคนเดินถนนด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยจักรยานด้วยนะครับอะไรเงี้ยนะ
ครับ นิดนึงในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เป็น 2.2 เนี่ย ถ้าเป็นตัว MU-X RS ตัวนี้ที่เราขับกันอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าบวกไปอีก 35,000เนี่ย มันก็จะเป็นราคาของ 3.0 RS ที่เป็นรุ่นขับ 2 เนอะ
ขับสองใช่ครับใช่ครับส่วนต่างมันแค่35,000 บาทนะครับ
ครับ ตัวนี้คุณเต้ยมองยังไงบ้างครับ ระหว่างส่วนต่างตรงนี้กับพิกัดเครื่องยนต์ หรือว่ามันมีกลุ่มลูกค้าที่มันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วไหมในการเลือก
คงมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าคือถ้าลูกค้าอยากได้ความใหม่สดอะไรเงี้ยคือโอเค2.2ก็คงจะมีการตอบโจทย์ได้อยู่เหมือนกันแต่ในเมื่อว่า35,000เนี่ยมันมีการชั่งใจแล้วว่าเอ้ย
ครับ ครับ
อยากจะเอารุ่นความใหม่ไหมของ2.2หรือว่าจะเป็นความแบบ ความขับมันขับสนุกไปแบบ 3,000 แต่ว่า
เป็น 3.0 ไปเลย
เกียร์อาจจะแค่6 speed นะ
ครับผม
คือมันก็ต้องเป็นการชั่งใจครับว่าคือ ในเมื่ออยากจะเลือกสองรุ่นเนี้ย คือก็ต้องดูว่าแบบความต้องการของตัวเองมากกว่าว่าตัวเองต้องการอยากใช้รถแบบไหนมากกว่าครับ
อ่าฮะก็ตรงนี้ก็จริง ๆ แล้วถ้ามองลึกๆเนี่ยมันก็เหมือนค่อนข้างชัดเนอะ
ครับใช่ใช่
ว่าใครจะเลือกเป็น 2.2 ใหม่เลยอย่างนี้หรือจะเป็น
ใช่ครับใช่ใช่
3.0 ที่มีพละกำลังมากกว่านั่นเอง
ครับครับผม
นะฮะเพราะว่ามันต่างกัน 3.5
ใช่ครับ
หรือถ้าใครจะสุดไปเลยมันก็ต้องเป็น 3.0 ขับ 4
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนั้นก็สุดไปเลย RS ตัวท็อป
ก็คือจะบอกว่าคือ RS เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น3,000ขับ4ขับ2หรือ2.2ขับ2เนี่ยคือออปชันต่างๆเหมือนกันเป๊ะแต่แค่ต่างกันแค่ว่า
ครับ
เครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์แค่นั้นเองครับ
ครับผม
แล้วก็น้ำหนักรถด้วยราคาก็เช่นกัน
ก็อันนี้เป็นการสะท้อนการขับ วันนี้จะเป็นคิวผมกับทางเต้ยขับทริปนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่า full review อะไรขนาดนั้น เพราะว่าด้วย
ใช่
เวลาที่เราจำกัดในการเดินทางนะเราก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สะท้อนมุมมองที่เราได้ลองขับ
ครับ
เป็นแนว road trip แบบนี้เดินทางไกลเน้นเดินทางไกล
ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
นะก็แต่ผมว่าโดยรวมมันโอเคขึ้นเนอะ
โอเคขึ้นครับ
ทั้งช่วงล่างพวงมาลัยเนอะ
โอเคขึ้น ครับ
แล้วก็เรื่องของพวกอัตราเร่งต่างๆนะครับผม
ครับ พอเพียงแล้วครับสำหรับ2.2นะครับ
ครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผม
ครับผม ครับ
ก็ตอนนี้ถือว่าจบทริปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ครับก็เราเดินทางมาที่บริเวณชายแดนของทางเวียดนามเองครับคิวหลังจากนี้คือรถทุกคันจะจอดอยู่ที่นี่เลย แล้วก็ผมก็จะต้องข้ามไปฝั่งจีนนั่นเองครับก็ทริปนี้ครับโดยรวมถือว่าเป็นการได้ลองขับที่ไม่ยาวมาก แต่ก็ได้สัมผัสถึงสมรรถนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับแล้วก็เรื่องของตัวเกียร์ 8 สปีดใหม่ด้วยนะครับรวมถึงระบบช่วงล่างก็โดยรวมประทับใจครับสำหรับ ISUZU MU-X คันที่ผมขับมาคันนี้นะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะยืมไปออกทริปยาวๆ แล้วก็มารีวิวทุกฟีเจอร์ทุกฟังก์ชันนะครับให้ครบทุกจุดอย่างละเอียดตามสไตล์ของ Autofun อีกทีหนึ่งครับก็วันนี้ประมาณนี้ครับสุดท้ายก็ฝากติดตามด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ Autofun Thailand ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม